นี่ รับรางวัลไปตามลำดับนะฮะ
พี่หนูนันทิยาค่ะ
ว้า
พี่หนูสองหนูได้ด้วยกัน
หนูใหญ่หนูเล็ก มีสองหนูหนูใหญ่
เห็นไหมฮะเขาให้โชคคนอื่นเขาก็เลยได้โชคนะคนนะ
รางวัลพิเศษมอบยัง รางวัลพิเศษอ่ะ
รางวัลพิเศษเหรอฮะ
เซี่ยงไฮ้ใช่ไหมถ้าเกิดว่า มองเห็นตอนกลางคืนเนี่ยถ้ามองเห็นดาวบนฟ้าถือว่าเนี่ยสุดยอดเลยเพราะน้อยมากเซี่ยงไฮ้ปีนึงมีแค่ครั้งเดียวต่อ
ครับสำหรับต้นไม้สองข้างทางที่เห็นขาวๆโคนขาวๆเนี่ย
ตอนค่ำงานตอนเย็น ก็ วัน หนึ่งอาทิตย์เนี่ย 2 วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์
ไม่ใช่เป็นสีลำต้นของต้นไม้นะครับ แต่มันเป็น
ก็เรียน พวกปริญญาโท
ครับ ตอนนี้เรากำลังข้ามสะพานที่
มื้อเที่ยงของเราทานที่โรงแรม
เป็นทะเลสาบนะฮะที่มองเห็นทางด้านโน้น
ไต้หวันด้วย บางท่านก็บอกว่าใหญ่นะจริงๆแล้วก็โอเคนะถ้าว่า มาจากแต่อย่างที่มาจากไต้หวันเนี่ยชอบมากเลยเขาโอ้โหทะเลสาบมันนี่ใหญ่มากเลย ไปอยู่จีนเนี่ยมันเคยแล้วนะครับก็มันมีใหญ่ใหญ่กว่านี้ตั้งหลายที่นะครับ
นะฮะรองเท้านาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยค่อยกลับไปซื้อในเมืองเซี่ยงไฮ้นะที่นี่ให้ซื้อไปเลยนะของที่ระลึกนะจ๊ะ นะ กระเป๋าเหรอฮะ
แหล่งท่องเที่ยวนะฮะที่ขายพวกสินค้าโอท็อปต่างๆซึ่งขณะนี้เรากำลังจะเข้าเขตพื้นที่เขาเรียกเขตเก่า
ไม่เป็นไรพี่ถ้าไม่มีใส่เราให้ยืม
เป็นชนบท
นะส่งถึงบ้านเลย
แล้วก็มี ของ สินค้าที่ขาย
มีต้นหลิวสวยไหมฮะเป็ดหรือต้นหลิวสวยไหม
ที่ข้างทางนี้คือต้นหลิวนะฮะ
นะต้นหลิวเตี้ยๆตรงนี้นะส่วนใหญ่ก็คือเขาจะปลูกตามริมแม่น้ำ
ที่ลี่เจียง
ต้าที่ไหนแหละ
นี่เขาเรียกว่าชนบทนะฮะต่างจังหวัดของ
ตรงนี้นะ เดี๋ยวรถของเราจะจอดอยู่ที่หน้าภัตตาคารเลย ที่ตอนนี้มีรถคันหนึ่งจอดอยู่นั้นนะฮะเข้าไปภัตตาคารทางขวามือนี่ฮะจูจองปินกัว
เซี่ยงไฮ้
เดี๋ยวเรานัดเวลามาเจอกันที่จูจองปินกัว 11:50 ดีไหม 11:50 นี่ไงแล้วก็เหลือเวลาชั่วโมงกว่าๆก็พอแล้วแหละ
นี่คือสภาพต่างจังหวัดนะฮะ เขาบอกว่าชนบทของเมืองเขานะฮะ
11:50 11:50 นะฮะ
<laughs> ไม่รู้ยังไงมันก็เป็น
เจอกันที่ภัตตาคารนี่แหละ
เหมือนอยู่ในเมืองนะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านโอท็อป
เดี๋ยวรถเราก็จอดอยู่ที่ข้างหน้านี่แหละ
หน้าภัตตาคารเนี่ยนะฮะรถไปจอด
หน้าภัตตาคาร แล้วเดี๋ยวถึงเวลาแล้ว ชาตรีนี่ก็ยืนอยู่ที่หน้าภัตตาคารนี่นะฮะตรงนั้นฮะเราตรงเข้าที่นี่ไป
นี่คือร้านที่ขายขาหมูนะฮะเดี๋ยวไปดู ขาหมูลือชื่อนะฮะ ก็ที่นี่จะมีชื่อเดียวแล้วก็ถึงจะมีหลายร้านแต่ว่าชื่อเดียวหมด
อ๋อสวยงามมากเลย
ครับนี่เป็นบรรยากาศของ กำลังจะเข้าไปที่หมู่บ้านโอท็อป
ก็เนี่ยแม่บอก
อันนี้คือเป็น
สะพานคู่มันอยู่นะดูนี่นะบางท่านบอกว่า
แผนที่ของหมู่บ้านนะฮะ
สะพานคู่มันอยู่ตรงไหนอันนี้นะฮะจุดนี้นะอันนี้นะฮะเป็นสะพาน
นี่คือสภาพชนบทแล้วนะฮะชนบทแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราก็ได้ล่องเรือพอล่องเรือเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะจอดนิดๆหน่อยๆพายแบบว่าช้าๆแล้วก็ให้เราถ่ายรูปภาพอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของหมู่บ้านโจจวงนะเป็นหมู่บ้านโจจวง ทั้งหมู่บ้านโจจวงเขาก็นะมีสะพานอย่างนี้ถูกไหมฮะสะพานสร้างด้วยหินทั้งนั้นนะฮะมีตั้งกี่สะพาน14สะพานแล้วมีคลองน้ำนะกี่คลองน้ำข้างหลังของเราเนี่ยมีตั้งสี่สายฉะนั้นเขาที่เป็นอะไรเวนิสนะตะวันออกของจีนแล้วก็จริงแล้วก็ดีไม่ใช่อันนี้มันโบใหม่ไม่นานนี่เองเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เก่าๆเอาของโมเป็นมรดก
ไหม
ใหญ่เนี่ยเป็น600-700 ปีที่แล้วเขาสร้างขึ้นมาอะไรแล้วทำไมคนเขาชอบมาสร้างบ้านที่นี่เดี๋ยวเรามาที่หาที่ร่มๆบรรยายหน่อย กินนะถ้าบ้านเนี่ยไม่มีอยู่ในที่นะลำบากมากเลยเราเลยบอกว่าดูนะสังเกตดูบ้านของใครหน้าบ้านของเขามีบันไดลงมามีท่าเรือหมายถึงว่าอยู่ใน400-500 ปีที่แล้วก็สวย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรากำลังเข้ามา ในเขตพื้นที่ก็คือพื้นที่เก่าหรือว่า พื้นที่ยังเป็นจูของโจจวง โจจวงซึ่งเป็นพื้นที่เก่านะฮะบริเวณดังกล่าวนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว และเป็นที่ถ่ายทำภาพยนตร์จีนหลายเรื่องนะฮะ จะมีความเป็นโบราณอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เป็นการเชื้อเชิญให้ซื้อของเชื้อเชิญเข้าร้านนะเป็นการแนะนำสินค้านะฮะ
那花看一下，过来了解一下那手工画在里面。这个条一个呢10块钱一个了。过来看一下手工绘画。
นี่ก็เป็นหัตถกรรมศิลปะ โอเหมือนกับ
ค้าขายตั้งแต่อะไร500 ปีที่แล้ว
โอท็อป ทั่วๆไป
เป็นแล้วนะจับมาตั้งแต่เมื่อนั้นอย่างนี้เราดูหินพวกนี้มันยาวมากเป็นเม็ดเม็ดยาวเป็นเม็ดเม็ดแล้วเดินบอกว่าลื่นมากเลยนะเงา
ผ้าไหม
ปิดประตูอันนี้ปิดประตูนะฮะ ยกเอา500 ปีที่แล้วที่นี่ฮะเป็นบอกว่าเขตที่เลยค้าขายเนี่ยได้ดีที่สุดในเมืองจีนเลย
อันนี้เป็นร้านขายรูปภาพนะ
ให้สองครับ
画来看一下吗？
สุดท้ายแล้วดีอย่าง มาได้เป็นอะไรเป็นคนนานจีนเนี่ยแล้วก็มาซื้อบ้านครับ แต่ว่าตอนนี้บ้านเขาก็เล็กเล็กมากก็เหมือนเป็นบ้านทั่วไปธรรมดาเนี่ยไปตรงนั้นเพราะอยู่ในเมืองนั้นไม่ได้ว่ามีเงินเดี๋ยวเขามีเงิน เป็นลูกเลย แล้วเห็นใครเนี่ยไม่มีเงินก็ไม่เป็นไร
โอ้โห
ทุกคนก็ได้เป็น
เหมือนในโปสเตอร์เมื่อกี้เลย เหมือนในโปสเตอร์เมื่อกี้เลย
นี่สวยงามนะนี่สวยงาม
เหมือนที่โปสการ์ดขาย
โบราณมาก หนังของจีนเนี่ยมีหลายเรื่องเลย53เรื่องแล้วก็นะมาถ่ายรูปที่นี่เลย ธรรมชาติมากอันนี้นะฮะ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดนี่แหละที่นักเอกก็ไม่ต้องเดินมาถึงจุดนี้ละเพราะว่าอยู่ริมน้ำเพราะตามริมน้ำมันจะมีห้างมีร้านเล็กขายอยู่ตรงนั้น ไม่ต้องคิดว่าเจ้านี้คุณภาพจะดีกว่าเจ้านั้นไม่มีทางแล้วกันนะเพราะว่ามันมาจากที่เดียว มันมาที่เดียวกัน
แล้วก็ราคาเนี่ยจะถูกหรือแพงอยู่ที่ฝีมือ อยู่ที่
ก๋วยเตี๋ยวก็เลย ทั้งหมดในเรือนี่ลำ
ตอนนี้ทีมแรกนะฮะก็ลงเรือไปแล้วนะฮะสาวๆหนึ่งลำ
ทุกคนนะครับตรงนี้นั่งเรือเนี่ยมือทุกคนนะต้องใส่ต้องไม่ต้องเอาข้างนอกมานะมันให้มันมีเรือเบียดกันนะ
ระวังมืออย่าออกเรือนะจ๊ะ
ระวังมือนะครับ
โอเคไป
ฮ่าฮ่า
นี่มีลมแล้วห้องชั่วนะ
<laughs> ตอนนี้นะครับก็คือเรากำลังลงเรือนะฮะเรือแจว ถ้าคนยวนเขาเรียกแจว แจวก็คือคนยวนเนี่ย จะใช้วิธีพายด้านข้างนะฮะแต่ว่าพายแบบจีนเนี่ยเขาจะพายด้านหลัง ใบพายก็จะแกว่งไปแกว่งมานะฮะก็บรรยากาศขณะนี้เหมือนในหนังจีนเมื่อ50-60 ปี
พายนี่เหมือนหางปลานะพลิกไปพลิกซ้ายพลิกขวา
ที่ผ่านมา เพราะว่าคงจะ
มีผู้หญิงด้วยนะพายเนี่ย
ประยุกต์มาจากตรงนั้น อย่างน้อยๆมีรูปตัวเองไหม เสียงคนพายเรือร้องเพลงนะฮะเขาเรียกลำนำเพลงชาวเรือนะฮะเป็น ที่เพราะพริ้งนะฮะอันนี้ก็คือ คนที่ฟังภาษาจีนรู้ก็คงจะเป็นรู้เนื้อความ นะฮะ เสียงโยกไปตามเสียงเพลงนะฮะโยกซ้ายทีขวาทีก็เสียงเพลงนั้นก็จะไปตามจังหวะ นะฮะก็เป็นที่ครื้นเครงสนุกสนานของคนนั่ง นะก็มีหลายลำที่กำลังลอยลำ มีคนนั่ง ขณะนี้เรากำลังผ่านซุ้มโค้งนะที่ดูสวยงาม สองลำนำหน้าไปนะครับลำแรกเป็น มีแต่สาวๆนั่งลำแรกนะฮะสุภาพสตรี ลำถัดมาก็ทาง ทัวร์เราเองก็มีผู้ชายปะปนไปบ้าง สำหรับเรือเราเนี่ยนะมีผู้ชายล้วนๆจำนวน5คน เอามาจอด สำหรับต้นหลิวที่มองเห็นข้างริมคลองนี่นะฮะ คนจีนเนี่ยเขาบอกว่าต้นหลิวเนี่ยนะครับก็เปรียบเสมือนผมผู้หญิงที่สรวยลงมาและกับพลิ้วกับสายลมแล้วมองดูในสวยงามดังนั้นชาวจีนหรือคนจีนทั่วไปเนี่ยต้นหลิวนี่ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งในชีวิตประจำวันนะฮะแล้วก็เหมือนกับเป็นศิลปะส่วนหนึ่งที่คนจีนทุกคนในชอบ เรือแต่ละลำที่ กำลังที่จะ ลอยลำไปตามลำคลองนี่นะฮะก็มีทั้งสุภาพสตรีนะฮะซึ่งเป็น ฝีพายนะฮะทั้งสุภาพบุรุษ คนเหล่านี้นะครับเท่าที่ ผู้นำทางของเราเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าเขาเหล่านี้ไม่ใช่คนจนนะฮะ รายได้วันหนึ่งเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยบางวันได้ถึง 5,000 บาทนะฮะ ถ้าพายสัก30เที่ยวเนี่ยนะฮะ เงินส่วนหนึ่งก็แบ่งให้รัฐบาล 30% นะฮะนอกนั้นก็เป็นของตัวเอง ที่มาที่ไปของคนเหล่านี้นะครับก็คือเป็นชาวบ้านที่มีบ้านเป็นหลังของตัวเองหลังจากที่รัฐบาลได้เอาบ้านเหล่านั้นไปสร้างเป็นถิ่น ธุรกิจเศรษฐกิจนะฮะเศรษฐกิจ แล้วก็ มีบ้านอาจจะเป็นคอนโดมิเนียมให้เขาอยู่แล้วก็มีงานให้ทำนะฮะก็คืองานเหล่านี้ที่เขาทำคิดเป็นเงินไทยแล้ว 4,000 ถึง 5,000 บาทต่อวันนี่โอ้โหลองคิดดูครับ เงินเดือนอย่างเรานี้ กับเขาที่พายเรืออย่างสบายๆนี้นะฮะ นะครับ ริมสองฝั่งคลองนะฮะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่คนผู้คนมาเที่ยวมากมายนะฮะแต่ว่าสภาพของน้ำยังใสสะอาดดีอยู่นะฮะ ถ้าจะเปรียบไปกับคลองหลอดบ้านเรานะฮะก็อย่าว่าแต่นั่งเลยนะฮะนั่งรถเมล์อยู่ข้างบนยังมีกลิ่นขึ้นไปรบกวนนะฮะ ขณะนี้ระยะทางที่เรามานี่ก็ประมาณ 500-600 เมตรนะฮะ ก็คลืบคลานไปเรื่อยๆล่องลำไปตามลำคลองนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับนี่
เอ้นี่ไม่รู้จักกันเลยเนี่ย
สวัสดีครับสนุกไหมครับ
ไม่เดี๋ยวผมไม่จอดป้ายผมเลยไปนู่น ที่แปะนี่นะ50 หยวนออกไปนู่นเลย อันนั้นไปไม่ได้แล้วนะ
ผู้หญิงพายเรือเชื่อได้นะครับแต่ผู้ชายพายเรือนี่ร้องเพลงเดียวจบละ
อันนี้สองเพลงเลยเบิ้ล
สำหรับวิถีชีวิตของคนริมคลองนะครับก็ส่วนใหญ่แล้วในหมู่บ้านนี้ก็ทำเกี่ยวกับ
เมื่อกี้ยกไม้ก็ขายสอง
เรื่องการค้าขายโอท็อปต่างๆนะครับ
นะเริ่มต้นเปิดห้าง
ในขณะเดียวกัน เรามามองเบื้องหลังหรือว่าชีวิตประจำวันของเขาเหล่านี้นะครับก็ อยู่แบบสบายๆนะครับก็อากาศไหนจะดีแล้วนะฮะก็บรรยากาศก็
อีกร้านบอกสอง
ดีแล้วอารมณ์ของคนนะฮะก็เสียงเพลงลำนำเพลงเนี่ยได้ยินสองฝั่งคลองเนี่ยตลอดนะฮะ
แค่ไม้เนี่ยที่มันเอามา
แล้วก็เรือเหล่านี้เนี่ยเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งนี่ก็คงจะพายพัดผ่านเรือพายผ่านลอยลำผ่านไปเนี่ยหลายหมื่
ดึงมาใส่นะ เอามาเช่าใช่
นรอบนะฮะ
นี่ไม่ใช่
ลองคิดดูว่า
นี่เหมือน
ลำหนึ่งนะฮะ
แบบจตุจักรอ่ะ
ในค่าเช่าแต่ละวันหรือว่าค่าพายแต่ละวันเนี่ยคนที่
จับล็อก มีสิ
พายจะมีรายได้นะฮะต่อวันเนี่ย วันหนึ่ง
เผลอๆกรอบรูปแม่งมาจากที่เดิมหมด
วันละ 4-5,000 บาทเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าเดือนหนึ่งตกเท่าไหร่
แล้วก็เจ้าของเดียวกันหมด
นะครับ ถ้าอยู่บ้านเราก็อยู่ได้แบบสบายๆ
นั่งกินเรือ
ที่เห็นในภาพนี้นะฮะนอกจากเรือที่
ไม่ได
นักท่อง้เที่ยวได้ นั่งเที่ยวแล้วนะฮะก็มีเรือเทศบาลนะฮะที่คอยดูแลระมัดระวังหรือว่าดูความสะอาดของลำคลองนะครับ
ท่องเที่ยวนั่งพายอยู่ไอ้ เมื่อ เลยนิ่ง
เรามาดูนักท่องเที่ยวแต่ละกลุ่มนะฮะก็ดูมีความสุขดีนะฮะสนุกสนานกับการนั่งเรือ
เลยเนี่ย น้อยบอก
เราเดินทางมา2 วันนะครับก็อยู่ในช่วงหน้าฝนแต่ฝนไม่ตกนะฮะสำหรับวันนี้ฝนแรกที่ลงเม็ดลงมาเนี่ยก็รู้สึกว่าจะ ก็ยังไม่ตกแรงนะฮะ ก็เม็ด2 เม็ดนะฮะลงมาหยอกเย้าเล่นนะฮะ ครับเป็นภาพที่สวยงามนะฮะเหมือนเขาเรียกเมืองเวนิสตะวันออกเมืองหนึ่งนะฮะแต่ก่อนซึ่งทางกรุงเทพเนี่ย ได้ชื่อว่าได้สรรพนามว่า เวนิสตะวันออกนะฮะแต่ตอนนี้เวนิสนะฮะน้ำเน่าดำเหม็นคลุ้งไปหมดละ ดูสภาพของน้ำนะครับเลี้ยงปลาได้สบายสบาย ผู้คนก็นักท่องเที่ยวนะฮะก็ ครับนี่ก็อีกหนึ่งทัวร์นะครับมีทั้งคนต่างชาติอ๋อนึกว่าเป็นฝรั่งนะที่ไหนได้คนจีน คนจีนก็เหมือนคนไทยอยากเป็นฝรั่งก็โกรกผมแดงหน่อยนะฮะ ขณะนี้ได้เวลาอาหารแล้วนะฮะทีม ทัวร์ของเราก็ยัง สนุกสนานอยู่กับการช้อปปิ้งตอนนี้ที่ร้านขายรูปนะฮะ กำลังขมักเขม้นในการจัด ในการห่อการแพ็คต่างๆ เหมาเนี่ย สังเกตดูนะครับผมว่าคงจะเหมาร้านนะฮะเหมาร้านเลย ลงทุนก็ไปนั่งห่อกันเองเลย นะครับ
เท่าไหร่
ยู60อะไร15 12 48 ยู 15อะไร 75 ยู ที่เอาเท่าไหร่
ทีมเรานึกว่าซื้อถูกแล้วนะพอมาเจอตรงนี้ถูกกว่าอีก เพราะว่าทีมนี้เหมาทั้งหมดสาวๆซื้อกับถูกกว่า
โอเค
นะครับมาดูมาตรการต่อรองนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เรามีแต่ขายนะครับดูนี้ เวลาคนขายมาต่อรองนะมาเป็นคนซื้อนะ ราคาเท่าไหร่ราคา60 ต่อ 30
เอาผ้าที่เขา
เอาอย่างนี้
นี่พี่
พี่เอาได้ไหม
เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ของเราอะรู้สึกจะเบา
ตกอันนู้น อันนี้ไม่เอาอันละไม่ถึงอันละ10อันนี้11 เหรียญ
นี่พี่
เออยู
เป็นไหมนะครับ
เป็นไหม นี่เราซื้อที่เมืองไทยซื้อที่เซ็นทรัลนะให้นาย300 กว่าบาทนะ
เท่าไหร่7 หยวน
7 หยวน